สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand นี่พี่ต้อยทำขนมตาลนะคะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นฟูแล้วนะคะ ขึ้นฟู
ถ่ายป้ามั่งก็ได้
นี่ค่ะก็ส่วนผสมก็มีลูกตาลสุกอะค่ะ ข้างบ้านให้มานะคะเออใหม่ๆสดๆล่วงตุ๊บเก็บมาเลยค่ะนี่ค่ะ ลูกตาลสุกนะคะ แป้งข้าวจ้าว แล้วก็กะทิน้ำตาลนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบแป้งก็มีเท่านี้ค่ะ แล้วไม่มีมะพร้าวโรยหน้านะ เพราะหาไม่ได้นะคะ แต่ว่าแล้วก็ใบตองนะคะ นี่ใบตองก็เย็บกระทงเยอะเลย กระทงอ่ะพี่ต้อยลงคลิปไปแล้วนะ เย็บง่ายๆเองอ่ะ นี่ค่ะ กระทงพี่ต้อยน่ารักนะ เนี่ยกลมๆน่ารักเลย ประมาณคำสองคำอะค่ะ เดี๋ยวเรามาหยอดกันค่ะ นี่พาหยอดละ นี่คุณป้าหยอดแล้วค่ะนี่ค่ะ คุณป้าหยอดละ
ป้าใส่แว่นแต่ไปถ่ายป้า
อ่าคุณป้าหยอดละ เนี่ยค่ะ กระทงเราก็น่ารัก แล้วก็หยอดให้ให้เต็มกระทงอะค่ะ เนี่ยค่ะ
ให้มันจะได้ฟู
อ่า ตักมาตักมา ตักแป้งมา เดี๋ยวคุณป้าหยอดพี่ต้อยถ่าย นี่ค่ะ ใบตองเราก็ตัดจากหน้าบ้านแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้าก็อย่างที่บอกนะคะ ปลูกกล้วยน้ำว้าก็ประโยชน์ทั้งต้นนะคะ นี่ค่ะ หัวปีก็กินได้ หยวกก็กินได้นะคะ ใบตองเราก็มาทำห่อทำขนมทำอะไรได้นะคะ นี่เราวันนี้หอมมากเลยค่ะ อยากจะบอกว่าลูกตาลนะใหม่สดนะหอมมากเลยนะคะ
ถ้าส่งผ่านได้จะส่งเลย
<laughs> กลิ่นหอมจริงๆนะคะ เขาใหม่มากเลยอ่ะ ตก
แต่เราเราเราหัดทำกันนะคะ
นี่หัดทำนะคะ แล้วทำกินนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ แต่ว่าเอ่อถ้าอนาคตก็ไม่ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเราก็ทำกินนี่ค่ะ ข้างบ้านให้ตาลมาก็เลยทำเนี่ยหยอดกระทงเล็ก กระทงเล็กแต่หลายช้อนมากเลยค่ะ ดู <laughs> คุณป้าเป็นคนหยอดนะคะ พี่ต้อยถ่าย วันนี้ก็เมนูขนมตาลขนมกล้วยนะคะ แต่ว่านึ่งขนมตาลก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกว่าจะฟูหรือไม่ฟูนะคะ แต่แป้งอ่ะ วันนี้แดดดีนะคะ นี่ค่ะ แป้งขึ้นฟองเลยค่ะ ไม่ได้ใส่ผงฟูหรืออะไรเลยค่ะ ธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ สูตรในของเรานี่ไม่ได้ใส่พวกผงอะไรเลยนะคะ ธรรมชาติจริงๆ โอ้ใบตอง เอ้ยห่อนี่ห่อดูเหมือนเล็กนะคะ แต่ว่าหลายช้อนเลยค่ะ เดี๋ยวไม่ ไม่ใส่ไม่ยอมเต็มมันจุอะค่ะ นี่ค่ะ กระทงลึกอะค่ะ เมื่อวานเย็นพี่ต้อยก็ตัดใบตอง ตอนเย็นตาก เราก็ผึ่งใบตองตากไว้สักครึ่งวันนะคะ แล้วก็มาฉีก แล้วก็เย็บกระทงแป๊บเดียวอะค่ะ เราทำกินอร่อยสะอาดด้วยนะคะ ของเราก็หอมจริงๆค่ะ อยากจะบอกหอมมากๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะได้ อืม แจกให้ชิมเลยค่ะ
อันไหนยังอ่ะ
อ่า
มันเอียงไหม
อ่าไหนดูซิเอียงไหมนี่คุณป้าเป็นคนหยอดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะหนึ่งซึ้งเดี๋ยวเราไปนึ่ง
พอดียัง อันนี้น้อยไปเปล่า
อ่าเรามารอดูกันนะคะอันนู้นน้อยนิด เออ นั่นแหละอ่าริมด้วย
เนี่ยเหรอ
นี่ค่ะ โอ้โหกระทงดูมันเล็กเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูขนมตาลสุกกันนะคะ เดี๋ยวสักยี่สิบนาทีใช่ไหมคะนึ่ง
ใช่หนึ่งยี่สิบ
อ่ายี่สิบนาทีดูเวลาเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็บ่าย
ต้องรอน้ำเดือดก่อนค่ะ
รอน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็ยกไปตั้ง ยี่สิบนาที เอาลงได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอดูตอนขนมตาลสุกกันนะคะ ค่ะ เราจะนึ่งทีเดียวสองซึ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะรอให้ซึ้งสุก เดี๋ยวนึ่งทีเดียวเลยนะคะ กระทงหนึ่งจุมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลึกค่ะ
กระทงกินสองคำไม่หมดหรอกเนี่ย
อืม กระทงทรงสูงอะค่ะ สีสวยดีจริงๆเลยค่ะ เหลืองสวยมาก หอมมาก
เพราะเขาบ้านก็เห็นเขาคนกันเนี่ยเขาไล่ลมอ่ะในนั้นอ่ะ
อืมอืม
แต่อันนั้นมันไม่ขึ้นอ่ะเราก็ไม่รู้จะว่าไง
นี่ อันนี้เราลองหัดทำกันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลา
มันจะด้านไม่ด้านไม่รู้
สุกออกมารอ
เพราะเราไม่ได้ใส่ผงฟู
รอดูอีกทีนะคะ โอ้ ถ้าฟูนะ หืม ขนมตาลนี้ถ้านึ่งฟูๆนะคะ เวลากัดเนี่ย โอ้โห นุ่มมากนะคะ เพราะว่าพี่ต้อยกินตอนเด็กแม่เขาทำเป็นถาดเลยนะคะ เอาถาดใส่นึ่งแล้วก็ตัด ฟูมากเลยค่ะ กัดเนี่ย โอ้โห ท่วมไป อร่อยมาก สมัยก่อนนี่ตาลร่วงนี่รีบวิ่งไปเก็บเลยนะคะ ป้าหยอดเพลินเลย ตกตุ๊บใส่หมวกแต้เลยนะคะ แต่ลูกตาลนะคะ หล่นดังตุ๊บเราจะได้ยินเราก็วิ่งไปเก็บกัน บ้านไหนทันก่อนก็ไปเก็บก่อนนะคะ แล้วแม่ก็จะทำขนมให้กินแหละ แม่มีลูกเยอะค่ะ ก็ทำขนมก็ทำทีเยอะ
ถ่ายติ้งต่องให้ป้ามั้งป่ะป้าถ่ายสตอรี่ป้ามั้งหรือป่ะเนี่ย
อ่า อืม นี่ค่ะ อื้อหือ จะเต็มซึ้งแล้วค่ะ กระทงใหญ่อะค่ะ ลองดูมันเล็กแต่ใหญ่มาก
เลอะเทอะไปหมด
จุ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็
มันเอียงมันเอียงมันเอียง
เช็ดได้ หอมมาก หอมจริงๆ เดี๋ยว เอ่อ เรามารอดูตอนสุกกันนะคะ นี่ค่ะ
<laughs> จะฟูหรือด้านนะ
จะด้านหรือจะฟูรอดูอีกที
เพราะเราไม่ได้ใส่ผงฟูเลยนะนะคะ
เราตากให้มันขึ้นฟูเมื่อกี้มันขึ้นแล้วค่ะพี่ต้อย
เราทำ ต้อยถ่ายไว้ป่ะ
ถ่ายค่ะ เป็นฟองอากาศสวยเลย เราดูเราธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวพี่ต้อยจับตรงนี้ก่อน อันนี้มันเอียง ธงนี้เอียง อ่า จับให้ตรงแล้ว อ่า อืม หอมจริงๆค่ะ อืม นี่ต้นตาลก็หาดูยากแล้วนะคะ ต้นตาลนี่ก็คนก็โค่นกันหมด ตาลก็มีประโยชน์นะคะ ใบก็มีประโยชน์
เมื่อก่อนจังหวัดนนท์เยอะเพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านไปหมดละ
อ่า ตามทุ่งนานี่ก็พี่ต้อยก็เห็นเยอะนะคะ เขาก็ใช้ใบตาลเนี่ยทำหลังคาทำอะไรได้ ทำไม้ตาลก็ทำสากได้เนี่ยพี่ต้อยก็เพาะไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ละ เดี๋ยวเรามารอดูสุกตอนสุกกันค่ะ
อันไหนไม่เต็มอ่ะเต็มหมดแล้วนะ
อืม เดี๋ยวรอดูตอนสุกนะคะ
นะ ใส่
นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ ฟ
ใส่จานโน้นเลูย
เอ่อ จากซึ้งร้อนๆเลยค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราลอง ลองชิมกันเลยไหมคะ
จัดใส่จาน
นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดใส่จานก่อน
จัดใส่จาน
เดี๋ยวก็ดูชิมก่อนนะคะ นี่ซึ้งร้อน
ก็เอาช้อนมาสิ
นี่ไงช้อน นี่ไงคะ เดี๋ยวเราชิมกันก่อนนะคะ อุ้ยเหลือง
ป้าป้ายกนะป้ายกนะ
เหลืองสวยมากเลยค่ะ อื้อหือ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยลองชิมก่อนนะ อืม อร่อยมากเลย เพราะถึงตาล อันนี้ตาลสามลูกนะคะ ตาลสามลูก นุ่มอร่อยละมุนลิ้นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยชิมอีกคำหนึ่ง อืม
นี่แข็งด้วย
อืม นุ่มมากค่ะ โอเคเลย ก็คือ ถ้าเรามีลูกตาลสุกอะนะคะ
นี่เลย
นี่ค่ะ มาเอิญข้างบ้านเก็บมาให้นะคะ เมื่อวานจากทุ่งนา สามลูกนะคะ เราใส่ตาลถึง แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ น้ำตาล เกลือ
ไม่มีมะพร้าวโรย
กะทิ นะคะ แต่เราไม่มีมะพร้าวโรย เพราะว่ามะพร้าวไม่มี
เพราะว่าหาไม่ได้
ก็หาไม่ได้นะคะ ก็เลยนั่น วัสดุอุปกรณ์ใบตองเราก็เก็บหน้าบ้านนี้ละค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะหอมอร่อยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวป้าใส่จานเล็กก่อน จานนี้ก่อน
ค่ะ
สตอรี่ ถ่ายสตอรี่ไหม
นี่ เดี๋ยวจัดใส่จานนี่นะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยก็พามาทำขนมตาลกินกันนะคะ ไม่ประมาทกาดอย่าตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกันนะคะ Thank you for watching. Please come again. Welcome. Eat dessert ตาลค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย
อย่างนี้เล็กกับเขาเลย
ขอบคุณที่รับชมนะคะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ
อันนี้เล็กกับเขา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ถ่าย